ที่ไม้กลายเป็นหินนะคะ
อ๋อ
เราถูกหวยสี่สี่ ก็ฝันว่า ว่าท่านเนี่ยบอกว่าฝักมือมีผู้หญิงฝักมือเรียกเราขึ้นมาว่า มาเอาขึ้นหน่อย มาขึ้นหน่อยจากตรงนั้นอะ แต่ท่านบอกว่าท่านชื่อสบายฝันเกี่ยวว่ามีงูสองตัวไหมจ๊ะ
อืม อ๋อ
อ่า มีตัวหน่อยกับตัวใหญ่แต่ว่าเป็นงูเขียว
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่นสวัสดีแม่ก่อนสวัสดีจ้ะ
อ่ะสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
แม่อะไรเนาะครับแม่
ะ
แม่ปิยนุชศรีสวัสดิ์ค่ะ
แม่ปิยนุชอ่ะแม่ปิยนุช
ค่ะ มี
ค่ะ
มีชื่อเล่นไหมคะ
นี่ค่ะ
แม่อะไรคะ
คือทำค่ะ
แม่ทำอ๋อ
ค่ะเพราะเป็นลูกสาวหลามันก็เรียกเอิญ
อ๋อแม่ทำเนาะ
<laughs> จ้า
ขออนุญาตยืนนะคะ
<laughs>
เป็นว่าแม่โชคดีงวดแล้วซีซีเต็มเต็มๆเลย
อืมได้ข่าวว่าคุณแม่ถูกสี่สี่เนาะ
ค่ะ สี่ค่ะ
ได้มาจากไหนคะสี่สี่
อ๋อก็คือที่แรกก็คือแม่สบายที่จะ อัญเชิญมาอยู่กับตายายเนาะเป็นบริวาร
อ๋อ
ที่ไม้กลายเป็นหินนะคะ
อ๋อ
อืม พออัญเชิญท่านมาแล้ว มาอยู่ที่วัด ถวายท่านพระครูเสร็จแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ไปพอกลางคืนเราไปแล้วเหมือนนอนแบบสบายมากอะไรเงี้ย จะจะไม่ฝันไม่อะไรแต่ไปนึกถึงท่าน
อืม
ว่าไอ้ตอนได้ท่านมาใหม่ๆเราถูกหวยสี่สี่ ก็ฝันว่า ว่าท่านเนี่ยบอกว่าฝักมือมีผู้หญิงฝักมือเรียกเราขึ้นมาว่า มาเอาขึ้นหน่อย มาขึ้นหน่อยจากตรงนั้นอ่ะ ก็พูดแล้วขนลุกเนาะ
อื
<laughs> เพราะตรงนั้นเป็นโคกหนองบอนเป็นบ้านเป็นที่นาแต่ตอนนี้ต้นตาลยังอยู่
มเลย อืม
เป็นเป็นเมืองเก่านะคะ อ่าก็ฝันว่ามีผู้หญิงมาฝักมือเรียกเราว่าให้เราเอาขึ้นมาหน่อย แต่ท่านบอกว่าท่านชื่อสบาย
อืม
แล้วก็มีสบายสีเงิน ก็เลย พูดให้แฟนฟังบอกไปตัดหญ้าทุกปีตัดทุกปีแต่คือไม่เจอไม่เจอ เจอหินคือไม้ที่กลายเป็นหินเนาะคือไม่เจอ แต่วันนั้นไปตัดหญ้าเลยเจอพอกลับมาบ้านก็เลย พูดความฝันให้ฟังก็บอกเอ๊ะเขาบอกเขาไปตัดหญ้าวันนี้เขาไปไปแบบเหมือนโดนว่าจะเป็นหินก็ไม่ใช่ไม้ก็ไม่ใช่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยบอกอ่ะพี่ไปเอามาให้ดูหน่อยสิว่าใช่ไหม ก็เลยเอามาล้างดูอ๋อใช่เลย ที่ฝันเห็นอย่างเงี้ย ค่ะก็เลยเชิญท่านมาอยู่ที่บ้าน แล้วบอกว่าเสื้อผ้านี้ยังไม่มีเนาะว่าท่านใส่สีเงิน บอกขอโชคลาภหน่อยได้ไหม ก็เลยว่าฝันว่าก่อนจะสว่างเนาะมันบอกว่า ก็คือทำมือสี่ทำทำอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ่าเราก็
ค่ะ ทำมือสองข้าง
อ่า แต่เราเราไม่ได้ตีเป็นเป็นเป็นแปดเป็นอะไรเหมือนเขาเนาะก็ทำขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยตีเป็นสี่สี่
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
เป็นสี่สี่
ค่ะครั้งแรกเมื่อสามปีก่อนนะคะตอนเอาท่านมาครั้งแรกเลยนะคะ
อืม
และวันที่มาถวาย ที่อัญเชิญมาอยู่กับตายายเนาะ ก็เลยเออเราฝันเกี่ยวกับท่านแบบเหมือนนึกถึงท่านไม่ใช่ว่าฝันนะคือคิดถึงท่านตลอด ลองตามหวยตัวเก่าดูสิสี่สี่ ก็เลยได้ไป ก็พอได้ค่ะ
งวดนี้งวดนี้แม่หลิวฝันอะไรบ้างคะ
ก็จะฝันเกี่ยวกับงูนะว่าเมื่อคืนเนี้ย
ค่ะ
เราไปนอนก็ดึกหน่อยเนาะว่าเป็นเป็นงูเขียว
ล่าสุด ค่ะ นี่คือฝันล่าสุดใช่ไหมคะ
ฝันต่องวดเนาะ
ฝันต่องวด
ค่ะ
อืม
ล่าสุด
ค่ะ
ค่ะ คือคือเมื่อคืนนี้เนี่ยค่ะ เมื่อคืนนี้เนาะว่ามีงูเป็นเหมือนลักษณะเหมือนงูเขียว
ค่ะ
แต่มีตัวเล็กกับตัวใหญ่ เหมือนว่าแบบคือยังพันกันอยู่เงี้ย คือจะเข้าไปในบ้านเราพูดแล้วขนลุกอย่างเงี้ย
ขนลุกเลย
จะเข้าไปในบ้าน
จะเข้าไปในบ้านเรา แต่เราบอกว่าไม่ไม่ต้องเข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราอัญเชิญท่านมาอยู่ตรงนี้แล้ว ท่านอยากจะกลับไปแล้ว เหมือนเราต้องบอกท่านอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะว่าตอนนี้มาอยู่เป็นบริวารของตายายแล้วนะ อะไรอย่างนี้นะคะ
จะเข้าไปบ้านบ้านเลขที่อะไรเนาะ
บ้านเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่สิบเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
แล้วแม่อายุเท่าไหร่เนาะ
ห้าสิบเจ็ดค่ะ
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะ
แล้วถ้าถ้าคุณแม่ฝันเห็นงูเนี่ยคุณแม่จะตีเป็นเลขตัวไหนคะ
เราจะตีเนาะ
เป็นเลขแปดนะคะ
แปด
ค่ะ จะตีเป็นแปด
ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่า
อืม
เป็นยังไงเนาะเพราะงูสองตัว ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ตัวตัวจะได้พันกันนี้บ่ค่ะ
ค่ะ ค่ะคือพันกันอย่างนี้เลย
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดนะคะ
ค่ะ
ฝันว่างูจะเข้าบ้านใช่ไหมคะ
ก็เหมือนว่าพยายามจะเข้าไปในบ้านแต่เราบอกว่าอย่าเข้ามาเลย
อ๋อ
คือไม่ไม่ไม่ให้เข้ามาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยน่าจะเกี่ยวว่าเออเราอัญเชิญท่านมาอยู่กับตายายแล้ว เหมือนท่านว่าจะเหมือนเราจะบอกกล่าวท่านแบบยังไม่ไม่หมดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จ้ะ
เหมือนจะห่วงใยเราอยู่หรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ได้แต่คืออธิษฐานว่าถ้าห่วงใยถ้าจริงๆเนาะ
จ้ะ
ก็ให้ท่านไปเข้าฝันให้โชคให้ลาภเรามั่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วงวดงวดนี้แม่จะซื้อตัวไหนครับ
วันนี้นะ
ชอบตรงไหน
ตอนนี้ก็คือเป็นจะไปชอบเป็นหนึ่งแปดนะคะ
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
ค่ะ
หนึ่งแปดเนาะ
ค่ะ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดบ้านเลขที่
ค่ะบ้านเลขที่
ห้าเจ็ดอายุ
อายุห้าสิบเจ็ด
สามตัวแม่ชอบบ้างไหมครับสามตัว
สามตัวนะคะ
ครับ
ก็น่าจะเอาเป็น คือเจ็ด อยู่ข้างหน้าก่อน เนาะ
เจ็ดไว้ข้างหน้า
ค่ะ
เจ็ดอยู่ข้างหน้า
ก็เป็นเจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปดอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะคืออายุเราลงท้ายด้วยเจ็ดแต่เราอยากจะเอาเจ็ดนี้คือมาไว้ข้างหน้า
อื
บ้านเลขที่เราสิบเจ็ด
ม
ใช่ไหมก็อยากเอาเจ็ดมาไว้ข้างหน้า อย่างนี้
เป็นเจ็ดหนึ่งแปดเนาะสามตัว
ก็น่าที่อยู่ในใจนะ
โอ้ถูกแล้ว
จ้ะ
ได้จะประมาณนั้นค่ะ
เลขชอบอยู่ในใจ
ค่ะ
นี่เนาะว่าไง
ของ
<laughs>
คุณแม่เนาะ
งวดก่อนก็ถูกสี่สี่นะคะทุกท่าน
คุณแม่
ก่อนก็ได้สี่สี่เนาะ
คุณแม่ทำนะคะ
เกิดบ้านแม่นนะครับ บริวารมาไว้ที่นี่
คือมา
เขาเรียกอะไรนะ
เอามาเมื่อวันวันพระที่แล้วก่อนคือวันนั้นคือวันที่สามสิบเอ็ดที่เราอัญเชิญมา มาคืออยู่ที่โบสถ์ก่อนตอนนี้นางไม้คือเอแม่สบายตอนนี้ก็อยู่ที่ตายาย
ตายาย
ค่ะ
อืม
นางไม้คือแม่อะไร
แม่แม่สบายค่ะ
แม่สบายเป็นเป็นไม้เลย
ไม้ไม้ที่กลายเป็นหินน่าจะว่าตรงนั้นมันเป็นเมืองเก่าเหมือนว่า
ไม้กลายเป็นหินเนาะ
คือเขาขุดขุดเอาดิน ดินไปไปถมเหมือนรถเขาขุดดินไปถมเนาะก็คือจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแต่รู้ว่าตรงนั้นเป็นโคกหนองบอน
อื
โคกหนองบอน
ม
ค่ะเป็นเมืองเก่าของ บ้านสะแก้วนะคะตรงโรงเรียนบ้านสะแก้วนะ ก็จะเป็นที่เขาขุดเจอหม้อไหเป็นอะไรเป็นอะไร
ของโบราณ
ค่ะของโบราณ แต่น่าจะทางจังหวัดเก็บเข้าจังหวัด
อืม
หลายปีแล้วค่ะ
แต่ตอนนี้แม่ก็จะมาเอามาไว้ที่ศาลตายาย
ค่ะเอามา
แม่ก็รอทำพิธีเอาศาลตายายเข้ามาพร้อมกันเนาะ
ค่ะ แต่คืออัญเชิญมาก่อนแล้วตั้งแต่วันพระแล้วค่ะ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเราก็ไปได้สี่สี่นั่นนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็อยู่กับตายายที่โบสถ์บนโบสถ์นะคะ แล้วก็จะได้อัญเชิญขึ้นศาล
ปกตินี่คุณแม่ได้โชคบ่อยไหมครับ
ก็บ่อยนะ
บ่อย
ได้โชคบ่อย
ก็จะ ก็จะมีเป็น บ้านเลขที่ของตัวเองด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
อื ม
ค่ะ ก็
แต่ส่วนส่วนมากจะฝันไหมคะคุณแม่เลขที่ถูก
ก็จะฝันส่วนมากค่ะ
อ๋อจะเป็นเลขฝันส่วนมากเลย
ค่ะ ก็ถ้าถ้าไม่ฝันก็คือก็จะไม่ซื้อเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวเราไป
มาจากฝัน
ไม่ฝันค่ะไม่
เป็นคนฝันแม่น
ค่ะ
ค่ะ
แม่คุณแม่
ก็ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
<laughs> ค่ะก็ถือว่าฝันแม่นเนาะ
อ่าพอซื้อก็จะไม่ซื้อหลายตัวเราก็จะซื้อเฉพาะ
คุณแม่บอกว่าถ้าไม่ฝันก็จะไม่ซื้อเลยแต่ถ้างวดไหนถ้าฝันก็จะซื้อเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะถ้าฝันก็จะซื้อนะคะ
ค่ะคุณแม่ทำเนาะ
แม่ทำไม่มีกระดาษให้แม่เขียนเนาะเสียดาย
อืม
เรา
อ่ะบ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดนะคะสามตัวที่ชอบก็คือแปดหนึ่งเจ็ดนะคะทุกท่านเจ็ดหนึ่งแปดนะคะลองไปสลับตัดเล่นกันดูเนาะ
คุณคุณแม่มากเลยที่แม่
ครับขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอให้โชคค่
ลองดู
ส
ะ
ครับสาธุครับ
าธุนะคะ
ก็เป็นแนวทางเนาะคุณแม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะเป็นแนวทาง
เผื่อใครชอบนะก็